ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำอะไรขย่มแม่งขย่มแม่งให้มันลืมเสียงตดนั้นไปเลยคุณหมอกีตดหนูอายมาก ฟังเรื่องนี้ให้ดี คือเรื่องตดเนี่ย สมมติเธอไปถามหมอคนอื่นเขาเธอบอกหมอคะมันมีลมออกมาจากกีทำยังไงดี เขาก็จะบอกเธอว่าต้องฝึกขมิบนะ ต้องฝึกไงแต่ถามว่าเขาพูดถูกไหม หมอทุกคนพูดถูกหมด ไปขมิบไปกระชับช่องคลอดไปทำอะไรเขาพูดถูกหมด แต่อีดอกอันนั้นหน้างานแล้ว มันตดออกมาแล้ว สิ่งที่ฉันจะสอนพวกเธอคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า solving the problem แก้ปัญหาเฉพาะหน้า สถานการณ์นั้นกูขมิบทันหรอมันตดออกมาแล้ว วิธีการก็คือเธอต้องย้ายโฟกัส การย้ายโฟกัสสมมุติว่ามันกำลังบึบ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 ปรากฏมันหลุดออกมาปุ๊บแล้วมันดังเสียงออกมา สิ่งที่เธอควรจะต้องทำคือ อย่าปล่อยให้ dead air เด็ดขาด ถ้าเธอปล่อยให้ dead air สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจิตใจเธอมันจะคิดไปไกล และจิตใจผู้ชายเขาจะฟุ้งไปไกลเหมือนกัน วิธีการทำก็คือให้เธอตัดสินใจเลยว่าสถานการณ์นั้นเธอต้องแก้สถานการณ์ยังไง สมมติถอดออกมาดัง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไรขย่มแม่งขย่มแม่งให้มันลืมเสียงตดนั้นไปเลยขย่มเสร็จเอามือมันมาจับ เอามือมันมาจับ เอามือมาจับ โน้มตัวไปหามัน ดึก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 ต่อ เอาปากเนี่ยไปอยู่ข้างหูมันขบหูมันข้างนึง แล้วก็บอกเขาว่าชอบท่านี้ไหมคะที่รัก แล้วก็เอาต่อเลย แล้วก็ปุ๊บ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 ต่อ มันเป็นการย้ายโฟกัส เพราะเธอคิดดู ถ้าเธออะปล่อยให้บรรยากาศมัน dead air หมดเลย หลุดแล้วออกมา เธอก็งง เขาก็งงแม่งกูหลวมแน่เลยว่ะ ส่วนอีผู้ชายก็บอกว่าเออหลวมเหมือนกันว่ะ กูว่ามันหลวมว่ะ อีนี่ก็กลัวหลวม อีนั่นก็หลวม เสร็จปุ๊บกิจกรรมไม่เดินหน้าต่อ เธอจะเสีย self ทั้งวัน ถูกไหมพอเธอเสีย self ทั้งวันเกิดอะไรขึ้น เธอจะรู้สึกเหมือนมันเป็นจุดดำๆในหัวจิตหัวใจของเธอ เธอจะกลัวการมีการเยเย่ทั้งชีวิตเธอเลย ขอบคุณคอมเมนต์เยอะมากคุณลูกค้า คอมเมนต์เยอะมาก